ก็ทางอีกเลยนะ
ลาดเอาเตีย
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเองครับวันนี้ครับเป็นเส้นใหญ่กับวุ้นเส้น
ใส่แล้วก็ซ่อนกูได้แห้ง ต้องเขามีเตีย
ตะเกียบอยู่ในตู้คนเด้อนั่น คนตะเกียบอยู่ในตู้คน
ผม
เครื่องเทศเครื่องปรุงก็มีถั่วครับ
ถ้าตอนเก่งกันตัวนะ
ถั่วนี่คั่วเองเด้ หอมนี่
เตีย
ตำเอง ในร้านก็บ่ค่อยมีหรอกมัน
ตะเกียบเจียว
ไปกินไป
อันนี้เป็นเส้นใหญ่นะ
ใส่ละ
เส้นใหญ่แล้วก็
มุมมันนางมุมทั้งสายมือทั้ง
อันนี้
แขนศอกทั้งตำทันที่สองเลยนะ
เส้นหมี่อันนี้เป็นวุ้นเส้นสามอย่างครับ
พรุ่งนี้ว่าเป็นสิค้าเก็บละ
ตำที่สองทันที่สอง
สุดยอดครับอันนี้ก็เป็น
มันมีว่าไงเตีย
เครื่องเทศก็คือพริกไทย
นี่กูกินจะซื้อมากันลงไปหันว่าในนั้นเลย
ตาชาติ
เฮียนนี่นี่แข็งเลยเว้ยเป็นตู้เป็นกูแข็งแข็ง
อันนี้น้ำส้ม
เตี้ย ว่ามันเฮ็ดเฮียนมามาตรฐานที่สันดอก
เติมน้ำได้กัน
หาปูเอารถว่า
เติมน้ำน้ำซุป เฮ็ดกินเองแซ่บครับก๋วยเตี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซื้อเขาดอกเฮ็ดกับว่ายาก อยากกินเนื้ออยากกินหมูก็หามาต้มเลย
กูวางอยู่กูกินเขาเลยกูกินเขาสั่งสวยนึงหางเลย
มันว่ามันโทรมาหามึงบ่ติดแต่เช้าแต่ออกจากห้วยแถลง
เตี้ยกูไปใส่
ถึงแล้วมันบ่รับโทรศัพท์จะไปใส่เดียว
จังหันกูก็บ่ไป นี่สั่งกูไม่กินแต่เต่า
ก๋วยเตี๋ยวต้องซดน้ำครับต้องซดน้ำอะไรยังไง
ได้
บ่ซดน้ำ ไอ้ดีก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับเอาวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู เนี่ยมันจะหอมแบบ
แม่งหลายเด็กกูเนี่ย
กินเนี่ย แต่ถ้าผู้มักแต่ว่า มักเนี่ยมักหมู ส่วนที่เสียว
น้ำหนักกูจะขึ้นอีกก็ผุด กูกินข้าวเจ้ากูเทียนบนซันแล้วที่สวยกับบ่ไหว
เขามาเขียวว่าดีเนี่ย
เขียวคูณตู้อยู่กัว ปวดตัวแบบเนี้ย
ถอนทิ้งเร็วเลยเดี๋ยว
เป็นอีดีน้ำซุปไหม
พริกเผ็ดบ่เนี่ย
โอ้ย เผ็ด
ดี
ไม่เผ็ดกูจะใส่พริกเนี่ย
มันเลย คือมาวางไว้ก็โต๊ะสกปรก
พริกไทยครับ น้ำตาลนะปรุงก๋วยเตี๋ยวต้องเปรี้ยวหวานพี่น้อง รสชาติอื่นบ่เป็นตะกิน เปรี้ยวหวานนำ
ดูในสมปลาร้า
นั่นแหละ มันไม่กินน้ำตาลเนาะ
จะเผ็ดตัวเผ็ด
อันนี้มันหมูของ
พักมันจะซื้อกินแล้ว
โอ้นี่หมูโอ้ว่าแต่ว่ามีหมูอ่ะ
แถวก็มี
ยัง
หมูนี่ก็มีตับครับโอ้ตับตัวนี้กินอะไรมาจากตอนนี้ตรงไป
อะไร
ขออนุญาตใช้มือนะครับใช้มือเพราะสุภาพต้องใช้ช้อน
อะไรวะอะไร อี
นี่ยัง
มันหาจริงออกมาแล้วบอกว่าให้เข้าไปถึงเบิ้ลเบิ้ลเลยแม่งไหว
เนี่ย
ครบแล้วเนาะครบแล้วน่าเลย อ่ะโอเค
มันจะใส่น้ำมวยใช่ไหม
กูไปใส่อีกอยู่นี่ กูสามบวกตัวกูใส่มัน เที่ยกินมาสิ
ถึงแล้ว กูกินบ่
นะโอเคครับปรุงเรียบร้อยแล้วครับใส่พริก
ว่า บ่มีน้ำ
นี่เป็นวุ้นเส้นนี่เป็นใสๆอย่างนี้ วุ้นเส้นตาสายฝนนี่ตับ นี่หมูลูกชิ้น อ่ะตั้งกล้องกินครับพี่น้อง
น้ำน้อยสำคัญเนาะ แต่หลาย
เติมเยอะน้อยก็ได้คือเป็นแห้งว่ะ
นั่นน่ะ ซ้ำกันลงเลยก๋วยเตี๋ยว ก็ยำคนได้ยังกินเอาส่งน้ำอยู่ที่นี่
มันก็ซิมอยู่ คิดว่าจะแซ่บแล้วล่ะ ใส่ถั่วแซ่บเลยนัวดิ น้ำเข้มข้นเนี่ยข้างใน ออกคล้ายๆแบบ ก็เรียกก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อันใส่ถั่วลงไปหอมถั่ว โอ้สุดยอด พอแล้วครับก็ต้องปรุงทั้งหลาย นี่เป็นเส้นใหญ่เนาะผสมกับวุ้นเส้น
ก็กินข้าวยังไงจ้ะ
หอม
หอมมันทำไง
น้ำสมตรงไหนด้วย บอกสมไปแล้ว
อ่ะไปตัวอีกบ่ เดี๋ยวว่ามีกินยาก กินเนื้อสัตว์เลย
เปรี้ยวหวานครับ เผ็ดนิดนึง
ปรุงเอง ปรุงทำเอง
โอ้เหรียญของดีแล้วกะปิมาได้ไหม มันกะปิป่ะเนี่ยโม่แม่นเลย
กะปิในกระป๋องน้อยๆพุ่นนะเราก็ได้บ่
ไป
อันนี้กระเทียมเจียว
เนี่ยของดีไหม
เจียวแล้วมันหลาย เจียวแล้วมันหลาย
เพิ่มผมนัวพี่น้องกะปิ กินนัวมาทันทีเลย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวใส่กะปิ
กะปิมันจะนัวแล้วก็หอมหอมด้วย ผู้ใดไม่เคยลองใส่ก๋วยเตี๋ยวลองใส่มั้งเลยเดี๋ยวนี้มันมีแผนมีหลายร้านนะครับที่ บางคนก็ กินแกล้มก็ผักเนาะ บางคนก็ไปผสมน้ำก๋วยเตี๋ยวเลย กินกับพริกสดแบบนี้เข้ากัน สุดยอดเลย
แต่ว่าก็บ่มีเรียนในอีนี่ว่าคุณ ส่งงานหรือสิมานี่กัน
ก็อยู่ในเลือกตั้งเรื่อง
อืมหยุดให้อาจารย์ก็ส่ง
อากาศร้อนกินก๋วยเตี๋ยวร้อนนี่เข้ากันครับ เหงื่อแตกสะเลย เดี๋ยวออกแล้วมันจะสดชื่นไหมเนาะ
เดี๋ยวหน่อยแต่ว่า
อืม สุดยอดเลย
ไปกินข้าวรอบสองเด้อ
9 โมงเกือบ10 โมงแล้วข้าวเช้าเลยเนี่ย
บ่ได้เปิดน้ำปลาเติมยังเลย
บ่ <laughs> นี่อะไรบ้าง ฮ้อน เกือบตายก็ตอนทำเลย โอ้ มึงเพื่อไหนพี่น้อง สุดยอดแซ่บไปเลย อ่ะแค่นี้เนาะ